สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับออกอากาศประจำทุกวันแรกของสัปดาห์นะครับผ่านช่องทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ครับโดยเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำประจำสัปดาห์สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิจรัตน์ หิรัญยศิริประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ให้ทองคำนั้นเป็นแนวโน้มทิศทางขาลงเป็นหลัก ก็ขอให้นักลงทุนปรับพอร์ตว่าเป็นขาลงโดยมีแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อันนี้เป็นระยะสั้น งั้นก็ขอให้ทุกคน ปรับพอร์ตให้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ฝืนตลาด เพราะราคาทองคำในเชิงเทคนิคก็ต้องบอกว่าเป็นขาลงโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและปลอดภัยในการลงทุนครับ สวัสดี
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ